Hello เนาะทุกคน ในมื้อนี้เราจะมารีวิวสกิน KOF ของ Gusion นะทุกคน หรือก็คือ Gosen นั่นแหละเราขอเอิ้นว่า Gosen ซะเพราะว่าชื่อตะกี้แม่น Gosen เนาะ เข้ามาการรีวิวสกิน KOF ของ Gusion เนาะเออสกิน K นั่นเองอ่ะเริ่มเกมมาโอ้โหป้อมป้อมโคตรกากอ่ะเออแต่ว่าสกินค่อนข้างที่จะมาดีอยู่จะเป็นยังไงครับติดตามรับชมกันเลย บอกเลยว่าสกินนี้มันจะเด่นโอ้โหเข้าป่าไปยังไม่ได้บอกอย่างซ้ำอ่ะบอกเลยว่าสกินนี้มันจะเด่นแบบทางด้านเสียงแล้วทุกคนมันเป็นเสียงแบบเออคือใน King of Fighter แหละเป็นเกมแบบ Street Fight ประมาณนั้นแหละนี่ก็จับมาเป็นกูชิออน offlane เนาะทุกคนบ่ได้จับมาเป็นฟาร์มเพราะว่าเดี๋ยวเนาะเขาเล่นกูชิออนบ่เก่งเดี๋ยวแบบถึกทีมได้อย่างประมาณนี้อ่ะสกินก็ใส่มือตีใส่ตีนเตะเนาะโอ้โหแล้วนี่เซเบอร์รู้สึกมันจะฟาร์มอยู่นี่ทุกคนปักมีดให้ถือแล้วโดดเข้าไปกดใส่แข็งนี่ first blood เรียบร้อยเนาะเออสกินนี้เขาก็ได้มาตั้งแต่ปีปีไก่ปีไก่บ่สองปีก่อนแล้วที่บอกเออนั่นแหละได้มาแบบงงๆบ่ฮู้ว่าได้มาจากไหนแต่กะอ่ะได้มากะเอามารีวิวให้ทุกคนเบิ่งในมื้อนี้นี่แหละเนาะเอ้ยเดี๋ยว what the fuck มันคือวาร์ปได้วะโอ้โหมุนตอนแก้ได้เด้อแบบจูดีเซเบอร์มันโดดหนีแล้วเขาก็วาร์ปไปใส่มันได้เลยนะนะแล้วนี่เขากันเลเวลสี่กันแล้วนะทุกคนมีดสิบเล่มมันจะเองไหนวะโกเซนแบบเออมีดไฟสิบเล่มนะเดี๋ยวเขาไปลองเบิ่งกันเลยในเลนเดี๋ยวเขาออกมาเป็นเกาะขาวซะเพราะว่าเซเบอร์มันค่อนข้างที่จะจับเขาตายเนาะนี่เซเบอร์โอ้โหถือจับก่อนเวลสี่ว่ะทุกคนนี่ขอคอมโบฆ่ามันโอ้โหบ่ตายแล้วพอเขาลืมกดแซ่แข็งเออนั่นแหละบอกเลยว่าเขาเล่นโกเซนเก่งเนาะอ่ะไผที่เบิ่งกะทนเบิ่งไปซะ <laughs> บอกเลยว่าสกินงามอีหลีนี่เนี่ยโอ้โหถือมันยกก่อนแล้วนี่สัตว์มีดกดใส่แข็งเอาไว้ปักมีดไว้แล้วโดดเข้าไปตีตีเรียบร้อยนะทุกคน next level เลยแล้วนี่โอ้โหมินซิทามันส่งมินซิทามาซึ่งเป็นโรมมิ่งทีมฝั่งสงครามเนาะหนาสำใดหรือว่าอึดสำใดเดี๋ยวเขาลองเบิร์สก่อนแล้วทุกคนโอ้โหมานาเขาเบิร์ส <laughs> ชิบหายละเดี๋ยวเราขอถอยกลับบ้านเอาเติมมานาก่อนเนาะทุกคนเออบอกเลยว่าสู้แบบมานาบ่มีสิสู้ยากเนาะทุกคนเดี๋ยวเก็บคลิปสุดนี้วาร์ปกลับบ้านแล้วกลับมาสู่เรียนแล้วเนาะไม่แหละโอ้โหถึงสตันสัตว์มีดไปโอ้โหมันเปิดสะท้อนถอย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสะท้อนมันเบิดดอกนี่โดดเข้ามาแล้วกดใส่แข็งโอ้โหเกือบตายตีวะตีวะตีล่าเลยเนาะโอ้โหเปิดอันติสวนตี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 เอ้ยมันก็ตีแห้งแท้มันขึ้นหนาแท้เดี๋ยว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  <laughs> ไอ้เอออย่างน้อยเขาก็บ่ตายไปได้คิวมันอีกสวยงามเขาเก่งมาทุกคนเออนั่นแหละอย่าลืมกดไลค์นะนะเป็นกำลังใจให้กันใครที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แน่นะเออคนจะได้เห็นคลิปกันหลายขึ้นว่าอยากให้เล่นแบบสกินตัวใดก็ลองคอมเมนต์มาเนาะทุกคนโอ้โหลุยโอ้ยถือเวลเบิร์สตายเลยว่ะมาตอนนี้โอ้โหปักมีดบ่ถึงเนาะเหลือแต่ตัวหนาๆว่ะทุกคนเขาน่าจะเบิร์สมันบ่ตายเนาะเดี๋ยวเขาลองมึงอากาศนี่แหละเฮ้ยโอ้โหมันยังมีอันติถอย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 เนี่ยอากาศอันติเบิร์แล้วเนาะทุกคนโอเคเขาถอยออกมาดีกว่าเนาะบอกเลยว่าโกเซนเขาแบบเล่น offlane เขาบ่ต้องเน้น damage จัดก็ได้เน้นหนาไว้แน่ก็ดีแล้วทุกคน อ่าฮะ ไอเทมก็จะออกมาเป็นแบบเอ่อ Clock of Destiny แล้วขึ้นมาเป็น Holy Crystal นะทุกคน เพราะว่าเพิ่ม damage Clock of Destiny กับเพิ่มหนานั่นเองเนาะอ่าฮะโอ้โหแล้วนี่เลนเทิงเกิดการบวกกันเกิดขึ้นแล้วเนาะทุกคนโอ้โหคารีเหรอเดี๋ยวเขาพยายามล้วงตัวหนึ่งแล้วเขาก็แลดออกเนาะอ่านี่คารีเบิ่งว่าอย่างเงี้ยซัดมีดไปเว้ยปักมีดบ่ถึกเดี๋ยว ulti เข้ามาซัดมีดแล้วปักมีดแล้วโดดใส่เลยเนาะโอ้โหบอกเลยว่าเล่นโกเซนนะถ้าแบบคนที่ยังเล่นโบเก่งเนาะเออแนะนำให้ combo ใดกะยานะก่อนที่จะใส่ combo ก็คือปักมีดให้มันถึกก่อนนะทุกคน ทีมเขาแบบโอ้โหเซเบอร์มาแล้วนี่สัตว์มีดออกไปชึบชึบไม่เรียบร้อยแล้วทุกคนโอ้โหโอ้โหทีมเขาโคตรเก่งอ่ะเออเขาแบกทีมว่ะเออวันทีมเขาแบกเขา <laughs> เออนั่นแหละเล่นตานี้บอกเลยว่าทีมแบกลูกเดียวนะทุกคนโอ้โหอากัสเอาชิบหายละนี่แหละนี่แหละอุ้ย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 มันอติเอาถอยมาก่อนโอ้โหเบลลิกขอบใจเพื่อนเออนี่เขายังรอดออกมาได้เนาะทุกคนมานี่มานี่อ่าฮะอากาศไล่ฆ่ามันเพื่อนโอ้โหมอสคาบเบลลิกเนี่ยพวกนี้โอ้โหเซเบอร์เซเบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเซเบอร์แบบแบบโอ้โหคารีอีกมันจะมาดักฆ่าแต่เฮาอันนี้ทุกคนเบิ่งไหมเขาเล่นโปเกมมันก็ยังสิมาดักฆ่าเขาโอ้โหเซเบอร์ยกไปแล้วนะทุกคนมานี่โอ้โหปักมีดโบถึกนั่นแหละเนาะทุกคนบอกเลยว่าถ้าเล่นโกเซนนะต้องปักมีดให้ถึกเลยถ้าแบบเริ่มเล่นใหม่ๆกะลองเบิ่งอืมก่อนที่จะ combo อย่างกับปักมีดให้มันถึกนะทุกคนเดี๋ยว combo วืดกับเสีย skill แบบนั้นฟรีๆชึบชึบโอ้โหอากัสอุ้ยเดี๋ยวอันตีนคือกูด่าไว้แฮะ <laughs> โอ้โหนี่เกิดมาอยู่ที่เลนกลางแล้วนะทุกคนเฮ้ยลุยอีลุยอีลุยอีเอาลุยอีมันอยู่ในป่าแล้วทุกคนเดี๋ยวแบบนึงนะโอ้โหทีมเขาเปิดมาแล้วเนาะไม่สัตว์มีดเรียบร้อยเรียบร้อยลุยอีเนาะมานี่โดดเข้าแล้วปักมีดใส่จุบจับจุบจับตีโอ้โหมอสคาบสัตว์หอกมาเก็บคิวไปเลยเนาะตรงความรู้สึกกับ skin นี่ก็ค่อนข้างที่จะว่าเป็น skin ที่งามนะแต่ว่าเออติดที่แบบโตมันค่อนข้างที่จะโล่งโจ้งไปเนี่ยแต่ก็โอ้โหเดี๋ยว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 แบบนึงเด้อทุกคนนี่ปืนเลือดเอาไว้โอ้โหกดแซ่แข็งแต่มัน ulti ซาร่ามาท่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 า ulti มันเบิดเนาะทุกคนชึบโอ้โหสวยงามเออนั่นแหละ skin มันค่อนข้างที่จะว่าโคตรงามเลยแหละแล้วก็เสียงนี่อย่างก็ได้เรื่องแต่ว่าโตมันแบบใส่ตีนเตะใส่มือตีสิ <laughs> เจอเดี๋ยวบุแหละเพราะว่าโกเซนมันใส่มีดเนาะทุกคนนะแต่ว่าเป็นยังถือว่าได้เรื่องในระดับสูงเลยนี่แหละบอกแบบระดับใดหนึ่งแล้วนี่โอ้โหโอ้โหมิซิทาเขาจะโคตรหนาทุกคนเขาเบิร์สมันโมตายเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวท่าทีมเนาะทุกคนนี่เบลลิกเขาเข้ามาซ่อนมาแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวเอา buff เขาเจ้าก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวเขาขอลาด buff ตัวนี้ได้บ่ <laughs> อ่ะได้อีหลีสวยงามทีมเขาเป็นมาทิสฟาร์มเนาะอุ้ยเดี๋ยวทึกดึงโอ้โหแล้วนี่รอดทีมเขามาแล้วโอ้โหเซเบอร์เบิ้งนางอินเดียอะไรกันไปบ่เพื่อนมานี่เนาะเขาถ่าล่วงตัวหนึ่งเนาะโอ้โหตัวหนึ่งว่าจะได้เขาอยู่กันสี่โตชิบหายแล้วโอ้โห ดีแต่เขายังหนาเนาะทุกคน นี่แหละสามารถแล่นออกมาได้โอ้โหเบลลิกสลาชีวิตเนาะ มานี่ปักมีดเอาไว้แล้วโดดเข้าไปชุบชับโอ้โห อันตีเขาคูดาวแล้วโอ้โหจะโดดเข้าไปที่อย่าง อ่ะฮะ กลับมาฟื้นเลือดกันก่อนเนาะทุกคน แล้วนี่อยู่ที่เลนกลางเดี๋ยวเขาท่าดักฆ่าตัวที่ง่ายๆนี่เนี่ยคารีมาเป็นเหยื่อให้เอาแล้วเราชุบจะโอ้เรียบร้อยมีดสิบเล่มปักเข้าเลยเนาะแล้วนี่โอ้โหเบลลิกสวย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 เบลลิกงามนั่นแหละแลนแลนแลนนี่เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวจะโอ้ triple kill แล้วเขาก็ตาย อ่ะถึงเวลาที่จะขายไอเทมออกแล้วก็ซื้อมาเป็นแซ่แข็งเนาะเอาพิมพ์ฝากซองเนี่ยซะฝากติดตามซอง YouTube MooPing ศูนย์ศูนย์หนึ่งแน่นอนทุกคนมานี่แล้ว ทีมบอกว่านั่นแหละเนาะ เบลลิกเข้าไปพยายามที่จะเปิดให้ทีมเนาะแล้วโอ้โหมอสคาร์ฟของเขาโอ้ยเบลลิก น่าเสียดายที่ว่าลุยอีแม่งโซนเอาไว้อะทุกคนเออมานี่แล้วอากาศโอ้โหมันออกจากอันระยะมีดเฮาเขาโดดเข้าไปได้เนาะไม่อันติเข้าไปแล้วเสียบเข้าโอ้โหมาที่เข้าไปเก็บแล้วตอนนี้ จะจบได้บ่วะเหลือมิสิทาตัวหนึ่งเนาะทุกคนนี่เขาจะเกิดโอ้ยเซเบอร์ยกโคตรแหงอ่ะ <laughs> เขาขายไอเทมกอออกเลยเซเบอร์ตีตายอ่ะทีมก็จบลงไปแล้วสำหรับเกมนี้ก็จบลงไปแล้วเนาะใครที่มักก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แน่นะแล้วนี่ Gusion Skin KOF เป็นจังไดทุกคนได้กันไปแล้ววะบอกเลยว่าโคตรงามแล้วทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเนาะคลิปหน้าอยากให้เป็นฮีโร่ตัวใดก็คอมเมนต์มาได้